COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับเช้าวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ของเงียบพระกันสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ตามความซื่อสัตย์ของพระองค์ ขอทรงตอบข้าพระองค์ตามความชอบธรรมของพระองค์ ขออย่าทรงตัดสินผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะไม่มีชีวิตใดชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะศัตรูไล่กวดข้าพระองค์ เขาขยี้ชีวิตข้าพระองค์ลงถึงดิน เขาทำให้ข้าพระองค์อยู่ในที่มืด เหมือนคนที่ตายนานแล้ว จิตวิญญาณข้าพระองค์จึงอ่อนระอาอยู่ภายใน และใจข้าพระองค์ก็กลัวลาน ข้าพระองค์ระลึกถึงสมัยเก่า ข้าพระองค์ใคร่ครวญถึงพระราชกิจของพระองค์ ข้าพระองค์ตรึกตรองถึงผลงานของพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ชูมือทั้งคู่ไปยังพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ อย่างแผ่นดินที่แห้งผาก ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ฝ่อไปแล้ว ขออย่าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะเหมือนคนเหล่านั้น ที่ลงไปยังหลุมมรณา ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพราะข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ในทางที่ควรไป เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากศัตรู ข้าพระองค์ได้ซ่อนตัวอยู่ในพระองค์ ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์ ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปตามทางราบเรียบ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากความยากลำบาก โดยความชอบธรรมของพระองค์ และขอทรงทำลายศัตรูของข้าพระองค์ ตามความรักมั่นคงของพระองค์ และขอทรงกำจัดคู่อริทั้งสิ้นของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ จากพระธรรมบทนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของคำอธิษฐานของดาวิดในสถานการณ์ที่เขาพบเจอความยากลำบาก ดาวิดตระหนักรู้ถึงสภาพจิตใจและจิตวิญญาณของเขาที่อ่อนระอาไปเมื่อพบเจอปัญหาที่เข้ามาห้อมล้อม แต่ขณะเดียวกัน ดาวิดก็รู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาและรับฟังคำอธิษฐานของเขา ในคำอธิษฐานของดาวิดทำให้เราได้เห็นว่าเขานั้นได้ทูลขอพระเจ้าหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน ขอให้พระเจ้าทรงสอน ขอให้เขานั้นได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือแม้กระทั่งขอให้พระเจ้านำเขารักษาชีวิตของเขา หรือจัดการกับศัตรูของเขา แต่ในคำอธิษฐานนี้ เราก็จะเห็นว่าดาวิดรู้จักพระลักษณะของพระเจ้า นั่นก็คือพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคน การที่เขาขอให้พระเจ้าจัดการกับศัตรูของเขา ก็ไม่ใช่เพราะความเกลียดชังหรืออยากให้พระเจ้าจัดการด้วยความโหดร้าย มีข้อคิดมากมายที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันจากพระธรรมบทนี้ และสิ่งหนึ่งที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ คือการตอบสนองเมื่อจิตใจและจิตวิญญาณของเราถดถอย ในข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้า เราจะเห็นว่าเมื่อเราเข้าสู่จุดของการถดถอยฝ่ายวิญญาณ จะมีอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือความกลัว สิ่งที่เราสามารถทำได้ คือการที่เรากลับมาหาพระเจ้า และนึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีต หรือที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่น หรือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรากับพระเจ้า ทุกครั้งที่เราได้ระลึกถึงพระคุณของพระองค์ สิ่งดีๆที่พระองค์ได้ทำ จะเป็นการย้ำเตือนว่าพระเจ้าเองก็จะทำเช่นนั้นอีก สุดท้ายนี้เราร่วมกันอธิษฐานนะคะพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับพระวจนะที่มาถึงพวกเราทุกคนในวันนี้ วันนี้ลูกขออธิษฐานกับพระองค์ ลูกปรารถนาอยากจะมีชีวิตในการอธิษฐานกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ลูกขอบคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกไปไหน แม้ในยามที่หมดหนทาง แม้ในยามที่เผชิญความยากลำบาก หรือแม้ในยามที่ลูกกำลังเผชิญกับการถดถอยฝ่ายวิญญาณ ลูกจะขอกลับมาหาและพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆครั้งที่เกิดขึ้น ขอพระเจ้าทรงปกป้องจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าเข้ามาฟื้นฟูในทุกครั้ง พระเจ้าวันนี้ลูกอธิษฐานพึ่งพาพระองค์ และลูกขอขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์จะทรงดูแลพวกเราทุกคนในเช้าวันนี้ ขอให้เรานั้นจะมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้น ในทุกครั้งที่เราได้อธิษฐานกับพระองค์พระเจ้า และเราเองก็จะได้มีคำพยานชีวิตมากมาย เพื่อหนุนใจผู้อื่น และเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเชื่อของเราเองให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ลูกขอขอบคุณพระองค์ ลูกขอพึ่งพาพระองค์ในทุกวันคืน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน